ไป ได้รับสายแล้วนะครับ เดี๋ยว
อ่า
ออกไปที่ หน้าศาล
สรุปว่า มีข่าวล่ามาว่า
คือตอนที่เราไลฟ์สดเนี่ยจะมีประเด็นเรื่องของการ
ได้รับ คัดค้าน
ค้านการประกันตัวนะครับ
ใช่ครับแต่ว่า
เราก็เลยมา standby รออยู่
มีข่าวว่าศาล อนุญาต นะฮะ
อนุญาตให้ประกันนะสรุป
ให้ประกันตัวได้นะครับ
ทนายบอสแมนส่งเส้นทางมายัง
อ้าว
<laughs> เดี๋ยวขอถามก่อน
เมื่อกี้ยังอยู่ศาลอยู่เลย
ใช่
เอาแล้วทำไมเขาให้ออกมาเร็ว
ครับก็คือเขาบอกว่าจำเลยรูปไม่หล่อ
<laughs>
<laughs> เขาบอกว่า
รูปไม่หล่อเลยไม่เอาไว้
ไม่เอาไว้
เออ
นี่ครับ
กลับไปทำหน้ามาก่อน แล้วค่อยมาใหม่ใช่ไหมเนี่ย
<laughs> เออใช่
อ๋อ
สรุปก็ได้รับ การ ประกันตัวมาใช่ไหมปู่สรุป
ครับผมใช่ครับก็เขาก็
เขาค้านใช่ไหมปู่
เหมือนกับลุงนั่นแหละค้านนะครับแต่ ไม่อนุญาตนะครับศาลเขาเมตตาเรา
ครับ
นะครับ
ศาลไม่อนุญาตให้ค้าน
ครับ
ฮะ
อ๋อเขายื่นค้านแต่ว่า
ยื่นครับเขา
ศาลพิจารณาไม่
ใช่ฮะ
ไม่ให้ค้าน
อนุญาตให้ค้านการประกันตัวเนาะ
ครับครับครับ
ครับ
ก็เลย ได้ออกมาทำงานทำการ
ครับ
นะครับหาอยู่หากิน
ใช่โอ้โหลูกต้องสองคนนะผมไปติดอยู่แล้วใครจะดูแลลูกอ่ะตายเลยคุณพระ
ตามปกติ นะก็ศาลท่านก็ใช้ดุลพินิจนะครับ
ครับ
ก็ต้องกราบขอบคุณนะครับพี่ๆ FC ทุกท่านที่ให้กำลังใจ
นี่มาแล้ว
นะครับ FC ทุกท่านที่ให้กำลังใจตอนไลฟ์สดนี่เกือบ800 คนน่ะ
ใช
โอ้โห่
<coughs> ผมยืนอยู่หน้าศาลเมื่อเช้านะ
ผมเห็นแล้ว
ก็มี
เยอะที่สุดเท่าที่เราไลฟ์สดมา
ใช่ครับ
เนี่ยโอ้เยอะมาก
นะเยอะที่สุดเท่าที่เราไลฟ์
ต้องเอายอดหนึ่งอาทิตย์อะมารวมกันหนึ่งวัน ได้อยู่
<laughs> นะก็ มีแต่คนมาให้กำลังใจ
เดี๋ยวบอสนำไปใช่ไหม
ใช่
นะครับมีแต่คนให้กำลัง
ใช่
ไปบอสนำเลย
ใจนะ ไปเดี๋ยวเราเดินทางนะครับ
เดี๋ยวเดินทางกัน
ไปก็ สรุปว่าก็
เป็นข่าวดีนะครับ
ได้รับข่าวดีนะครับวันนี้นะครับไม่ต้องอยู่ที่นี่นะ
ใช่ครับ
ได้กลับไปบ้านครับไปทำมาหากินเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเหมือนเดิม
ใช่ก็อย่างที่ปู่บอกนะครับลูกสองนะครับผมยังเล็กอยู่เลย
นะครับก็ <laughs> ก็เดี๋ยวรอนัดต่อไป
ครับ
เดี๋ยวรอนัดต่อไปนะครับ
นะเดี๋ยวเจอกัน
อ่ะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเดินทาง
ครับขอบคุณมากครับ
นะครับไว้เจอกันนะครับขอบพระคุณทุกท่าน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคู่หูรีอาด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ